Olfa Works Bushcraft Knife นะครับ ตัวนี้เป็นมีดในซีรีส์ Bushcraft ของ Olfa Works ซึ่งเป็น division แยกออกมาจาก Olfa นะครับ ก็จะเป็นมีดที่ผลิตออกแบบในญี่ปุ่น แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์สำนักงานอุปกรณ์ craft นะครับ ที่คุณภาพสูงมาก ๆ เลยนะครับ ผลิตญี่ปุ่นออกแบบในญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวกันเลยนะครับ โอเคนะครับ มีดตัวนี้คือ Olfa Works นะครับ Bushcraft Knife นะครับ Blade Replaceable คือสามารถจะเปลี่ยนใบมีดได้นะครับ Olfa Works จะเป็น division หรือเป็นแผนกแยกออกมาจาก Olfa ซึ่งก็ผลิตอุปกรณ์ช่างอุปกรณ์ craft ที่ดีมีคุณภาพมาก ๆ อยู่แล้วของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นมีดที่ผลิตขายในญี่ปุ่น แล้วผมก็เฝ้ารอที่จะซื้อตัวนี้มามาก ๆ เลย ตัวนี้ส่งจากร้าน ToolsDrop นะครับ T O O L S D R O P นะครับ ToolsDrop ใน Shopee มีใน Facebook นะครับ เอาชื่อไป search ได้เลยนะครับ ก็จะเจอว่ามีจำหน่าย Olfa อยู่หลายรุ่นเลยด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆ อีกมากมายนะครับ ทั้งกรรไกรทั้งมีดทั้งใบมีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็มีราคาจำหน่ายอยู่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับ จะมีสี Olive Green ก็คือที่ส่งมาวันนี้นะครับ นี่สีเขียวๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรหัส Olfa Works นะครับ Bushcraft Knife Dash หนึ่ง นะครับ Dash OD คือ Olive Dark Green นั่นเอง แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นสี Sand Beige นะครับ ก็คือจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีจะออกประมาณอย่างนี้นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ แต่เป็นตัวเนี้ยนะครับ ก็ราคาเท่ากันราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จาก ToolsDrop ส่วนใบมีดนะครับ เราสามารถจะเปลี่ยนแล้วก็ซื้อเพิ่มได้นะครับ ใบมีดอยู่ที่สี่ สามร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ในเวอร์ชันที่เป็น Bushcraft Blade นะครับ แต่ถ้าเป็นใบรุ่นธรรมดาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะมีขายอยู่ก็คือ ไม่แน่ใจว่าใบละหรือว่าคู่ละนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท จะเป็นใบมีดที่เป็นลักษณะ Bushcraft Knife นะ ถ้าใครที่เคยใช้งาน ซี เค ทู อยู่ก็จะทราบดีว่า ซี เค ทู มันก็เป็นใบแบบนี้นะครับ ใบธรรมดาแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้ใบจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ จะเป็นใบแบบมีเงี้ยงมีอะไรด้วย เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูว่ามันใช้งานยังไง แล้วเอาไว้ทำอะไร นี่เป็น ซี เค วัน นะครับ ตัวเล็กลง ก็จะมีคมสองคม แล้วก็ใบก็จะสั้นกว่า แล้วก็ตัวก็จะเล็กกว่า แล้วก็จะมี ซี เค Limited Edition นะครับ ก็จะใช้ใบแชร์กันกับ ซี เค ทู นะครับ ก็คือรุ่นเดียวกันแหละนะครับ สรุปก็คือ สาม ตัวนี้ใช้ใบด้วยกันนะครับ ส่วนตัวนี้ใช้ใบของมันเองนะครับ ไม่เกี่ยวกันเพราะมันตัวเล็กนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูรีวิวกันนะครับว่ามันน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ แล้วมันก็ทำไมผมถึงเอามารีวิว โอเคนะ มาดูเลยนะครับ หลังกล่องจะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับ ว่าตัวมีดตัวนี้นะครับ ออกแบบมาให้ใช้งาน outdoor ก็คือใช้งานเหลาไม้นะครับ utility ในแคมป์นะครับ เจาะกระป๋องแก๊สก็คือระบายแก๊สออก เราจะไม่ทิ้งแก๊สหรือว่าไม่ทิ้ง ขยะไว้ในป่านะครับ เพื่อความปลอดภัย สามารถล้างน้ำได้นะครับ โดนน้ำได้เลย เพราะว่าตัวโครงสร้างเป็นสแตนเลสทำสี ใบมีดก็เป็นสแตนเลสไม่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็ด้านบนก็ใช้เป็นตัวเกี่ยวหม้อหรือใช้เป็นตัวยกหูหม้อที่เวลาเราตั้งไฟได้ ส่วนการถอดใบมีดก็เลื่อนวงล้อให้สุด ถอดวงล้อออกมาแล้วก็สไลด์ใบมีดออกด้านหน้าแล้วเปลี่ยนนะครับ เรามาดูข้างในกันเลยนะฮะ ตัวนี้ถ้าสีน้ำตาลมีก็คงจะซื้อไปด้วยนะครับ แกะมาข้างในนะครับ เราจะเจอกับตัวอุปกรณ์มาในถาดพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมี lanyard หรือว่าสายคล้องนะครับ ซึ่งอันนี้ติดตั้งมาแล้วด้วยนะครับ เป็นสายที่มีความยืดหยุ่นนะครับ ไม่คม ใช้คล้องมือแล้วไม่บาดมือด้วย โอเค ตัวมีดนะครับก็จะมีลักษณะเป็นทรงแบนแล้วก็ยาวนะครับ เรียวๆ ซึ่งงานผลิตนะครับ Olfa เองก็ทำออกมาได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ดูได้เลยว่าผิวทำสีเนี่ยทำออกมาได้เนียนมากนะครับ อันนี้จะเป็นสแตนเลสทำผิวอุตสาหกรรมนะครับ น่าจะเป็น powder coat นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ หรือว่าใช้วิธี anodize ไม่รู้นะ แต่สแตนเลสน่าจะ anodize ไม่ได้นะครับ ต้องทำ พี วี ดี นี่น่าจะเป็นสีนะครับ สีพ่น เป็น ceramic coat หรือเป็น powder coat นี่แหละนะครับ อันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะสวยดี สีน้ำตาลก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ โครงสร้างก็จะเป็นโลหะเลยแหละนะครับ อันนี้ก็แข็งแรงทนทานดี เดี๋ยวผมจะลองใช้แม่เหล็กแล้วกันดูดดูว่ามันจะส่งผลยังไงบ้างนะครับ นี่ก็ดูดติดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสแตนเลส แต่ว่าก็คือเป็นเกรดที่มีผลกับแม่เหล็กด้วยนะครับ ประมาณหนึ่ง ส่วนของใบมีดตัวนี้จะมีความโดดเด่นจากใบมีดคราฟทั่วๆไปนะครับ ก็คือจะมีทั้ง plain edge ก็คือเป็นใบเรียบนะครับ ส่วนด้านกลางใบมีดจนถึงปลายนะครับ หัวมีดจะทรงเป็นลักษณะทรงคล้ายๆจะเป็นทันโตะเล็กๆนะครับ reverse ทันโตะเนาะ คมมีดก็คมมากนะครับ แล้วก็จะมี section เล็กๆสองส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็น serrated นะครับ คือเป็นใบสำหรับใช้เหลาไม้เหลาดินสอนะครับ แล้วก็ใช้ตัดเชือกด้วยนะครับ มีเล็กสลับใหญ่ ข้างล่างนี้จะเป็นที่เปิดกระป๋องนะครับ สามารถจะใช้งัดเปิดกระป๋องอาหารนะครับ แล้วก็ใช้เจาะกระป๋องเพื่อระบายแก๊สได้ด้วยนะครับ ข้างใบมีดจะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า Olfa Works Japan Stainless นะครับ ก็คือใช้สแตนเลสผลิตใบมีดนั่นเอง ส่วนระบบล็อกของตัวนี้นะครับ ใช้ระบบ Wheel Lock นะครับ ซึ่ง Wheel Lock ตัวนี้ก็ใช้สแตนเลสเป็นแกนตรงกลางข้างในนะครับ แล้วก็จะมีทองเหลืองนะครับ หรือ brass เนี่ยเป็นตัวตัวเขาเรียกอะไรตัววงล้อหมุนนะครับ ซึ่งสามารถจะย้ายฝั่งได้ เราต้องการจะเก็บใบมีดก็คลายลงล้อนิดนึงแล้วสไลด์ใบมีดกลับเข้ามาแล้วก็หมุนล็อกแบบนี้นะครับ เป็นการล็อกแบบ simple มากๆนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วย เพราะว่ามันสามารถที่จะหมุนได้แน่นตามที่เราต้องการด้วยนะครับ หมุนแล้วก็สไลด์ออกแบบนี้นะครับ เราจะใช้แค่นี้ก็ได้นะครับ ใช้กรีดอะไรก็หมุนล็อกอยู่ระหว่างทางแค่นี้ก็ได้ หรือว่าจะยืดสุดแล้วก็ล็อกแบบนี้ก็ได้ การจับถือนะครับ มีดตัวนี้เป็น utility knife เป็น compact เพราะฉะนั้นตัวมีดจะมีขนาดมิติค่อนข้างที่จะบางนะครับ เล็กมากเลยนะครับ น้ำหนักก็เบาเพราะว่ามันเจาะเนื้อโลหะออก แล้วก็ใช้วิธีก็คือสแตนเลสพับนะครับ ใช้เป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ พับมาด้านนี้เลยนะครับ จะเห็นว่ามีรอยต่อตรงนี้นะคือพับ นะครับ ด้านหลังก็จะมีรูร้อย lanyard นั่นเองสำหรับคนถนัดขวานะครับ ก็วงล้ออยู่ด้านขวาได้นะครับ แบบนี้หรือว่าจะอยู่ย้ายมาฝั่งนี้ก็ได้ใช้นิ้วโป้ง คนถนัดซ้ายอันนี้คือโอเคเลยนะครับ ดันแบบนี้นะครับ เราเลื่อนกลับเข้ามานะครับ หรือว่าดันออกไปแล้วก็หมุนไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ easy on easy off มากนะครับ ง่ายมากนะครับ ดีไซน์ก็จะคล้ายกันกับตัว อันนี้ ซี เค ซี เค วัน นะครับ ซี เค ทู ก็จะมีดีไซน์เหมือนกันเพียงแต่ ซี เค ทู เนี่ยจะเป็นสเตนเลสเงาๆนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนสีของ body จากสเตนเลสเงาเป็นสีนะครับแล้วเปลี่ยนใบมีดนะครับ ใบมีดตัวนี้รุ่นธรรมดาจะ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทคู่หนึ่ง ส่วนอันนี้อันหนึ่งหรือว่าคู่หนึ่งไม่รู้นะครับ สามร้อยสี่สิบ บาทแพงกว่า เพราะว่ามีเงี่ยงมีเดือยอะไรแบบนี้นะครับ ใช้งาน outdoor ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ของดีไซน์ ส่วนการเปลี่ยนใบมีดนะครับ ก็คือหมุนตัววงล้อออกมาให้สุดเลยนะครับ แล้วก็เอาตัว washer ที่เป็นพลาสติกนะครับออก แล้วก็จะมีแกนทองเหลืองนะครับ หรือว่า brass ออก สไลด์ใบมีดออกด้านหน้า แค่นี้นะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนใบมีดได้เลย เมื่อใบมีดเราเก่าแล้วนะครับ เราไม่ใช้งานก็ทิ้งให้ถูกที่ด้วยนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนฝั่งก็ได้นะครับ ผมจะย้ายตัวใบมีดมาด้านวงล้อมาด้านซ้ายก็ใส่ให้ตรงร่องนะครับ แล้วก็เอาตัว washer หรือว่าตัวแหวนรองตัวนี้นะครับ วางลงไปในตำแหน่งที่เลือกไว้นะครับ แล้วก็เอาตัววงล้อหรือวิวเนี่ยวางลงไปแล้วหมุนนะครับ กลับเข้าไป แค่นี้เลยนะครับ อยู่ด้านขวาแล้วนะครับ ก็ใครถนัดขวาก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ หมุนตึ๊กแค่นี้นะครับ ส่วนพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ ใบสั้นๆ ลองไปดูได้เลยนะครับ นี่ก็เป็น Olfa นะครับ Field Knife นะครับ เอฟ เค วัน นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ซี เค Craft Craft Knife Field Knife นะครับ สอง สอง นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ซี เค วัน อ่า Craft Knife วัน Craft Knife ทู Field Knife วัน นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น เอฟ เค วัน แหละนะครับ ไหนดูด้านหลังซิอ๋อ บี เค นะครับ Bushcraft Knife พูดผิด บี เค วัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นมีด Bushcraft นะครับ จาก Olfa อ๋อ ยังมีตัว ซี เค Limited อีกตัวหนึ่ง ก็คือจะเหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นพลาสติกนะครับ เราจับถนัดกว่าเพราะมันอ้วนนะครับ ตัวนี้ True Solid ก็มีขายนะครับ ก็สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ อันนี้ สี่ร้อย อ่า ไม่ใช่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ตัวนี้นะครับ เอ่อ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมใบมีด อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่เขาก็มีแหละนะ ลองไปดูได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.